สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ episode พิเศษอีกแล้วนะคะ ESG โลกดีกำไรดีนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะ จาก KKPAM นะคะ พี่ก้างจาก KKPAM นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใหม่
ก็ ใน episode ที่ผ่านๆมา 3 episode ที่แล้ว เราเชิญดรโน้ตกับพี่แชมป์ของ KKPAM นี่แหละมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ESG แล้วก็เล่าแบบถึงพริกถึงขิงมากในเรื่องว่าเอ้ย
อืม
ESG เนี่ยมันทำให้โลกดีและกำไรดียังไงบ้าง
อืมอืม
ส่วนวันนี้พี่กั้งจะมาพูดเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการเอาปัจจัย ESG เนาะมาจัดพอร์ตยังไงให้แล้วมันได้ โลกดีและกำไรดีไปด้วยกันได้จริงๆหรือเปล่า
แล้วมันจริงไหมคะพี่
ก็จากตัวเลขนะที่ทาง
ค่ะ
MSCI นะคะที่เขาเป็นคนทำดัชนีหุ้นโลกเนี่ยที่เราใช้กันเป็นการทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยเขาทำข้อมูลมาย้อนหลังมันก็จริงอยู่นะ
จริงอยู่เท่ากับ
จริงอยู่เท่ากับคือโดยตัวเลขย้อนหลังเนี่ยมันจริงแต่ไปข้างหน้าอนาคตมันไม่มีใครรู้เนาะการลงทุนนะคะแล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องตัวเลขย้อนหลังที่เขาทำมาละกันถ้าเราดูตัวเลขย้อนหลัง5ปีนะคะดัชนีหุ้นโลกทั่วไปเนี่ยมันทำผลตอบแทนได้สักประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม
11% กว่าดัชนีหุ้นโลกที่มี ESG ดีเด่นนะคะของ MSCI เขาใช้ MSCI ESG Leaders เนี่ยมันบวกได้ดีกว่าหุ้นโลกเนี่ยนิดหน่อยสักประมาณ
อืม
0.2% กว่าๆ
คือดีกว่าแต่ดีกว่าไม่ได้มากโอเค่
ไม่เยอะใช อะไรเงี้ยหรือถึงย้อนหลังไปไกลกว่านั้นหน่อย10ปีนะคะก็คล้ายๆกันคือไอ้ดัชนีหุ้นโลกที่ ESG ดีเด่นเนี่ยมันก็บวกดีกว่าหุ้นโลกอยู่สักประมาณ 0.2 ต้นๆใกล้ๆเคียงๆกันนะคะก็คือจะเห็นว่า
อืม
เราเนี่ยสามารถลงทุนแบบช่วยโลกให้ดีขึ้นได้โดยที่เราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องจ่ายคือหมายถึงว่ามันขาดทุนหรือว่าลงทุนได้กำไรน้อยกว่าทั่วไปนะ
อืม คือกำไรดีด้วยแล้วคุณก็สร้าง Impact ทำให้โลกดีด้วยไม่ได้ว่าคุณจะต้องเสียสละผลตอบแทนให้ผลตอบแทนน้อยลง
ใช่ ใช่ ถูก ใช่ค่ะ
ก็ไม่ใช่ในลักษณะนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ อะไรในทำนองนี้นะคะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดพูดถึงวิธีการในเรื่องเอา
อา
ESG เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเนี่ยค่ะพี่
อะฮะ
มันมีวิธีอะไรบ้างที่เฮ้ยนักลงทุนอย่างเราๆเนี่ยชาวช่องดูเนี่ยแล้วอยากจะรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะลงทุนเองบ้างเกี่ยวกับเรื่อง
อืมๆ
ESG เพราะว่าเฮ้ยโลกดีกำไรดีอย่างที่เราพูดเนี่ย
อา
มันมีวิธีอะไรบ้างครับพี่กัง
ได้ ถ้าพูดถึงวิธีสำหรับนักลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยพี่คิดว่าง่ายๆเลยมันก็คือจะเป็นการวิธีแบบ คัดออกหรือเลือกเข้าแต่ว่าอันนี้อาจจะขอเอาในมุมของนักลงทุนสถาบันมาเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับสินค้าหรือกองทุนที่เราจะเลือกเอามาจัดพอร์ตเนาะในส่วนของนักลงทุนสถาบันอย่างเช่นบลจ.
อืม
ต่างๆอย่างเงี้ยทั้งในทั้งต่างประเทศเนี่ยหลักๆเขาก็จะใช้วิธีการ ขอใช้ทับศัพท์แล้วกันนะคะเขาเรียกกันว่า ESG Integrate ก็คือเอาปัจจัย ESG เนี่ยมาใช้ในกระบวนการลงทุนตั้งแต่ต้นจนจบเลยโดย
อืม
สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็อาจจะมีตั้งแต่การคัดธีมหรือการลงทุนที่ ไม่เป็นที่ยอมรับในโลกโดยทั่วไปอยู่แล้วอย่างเช่นพวกแบบอาวุธ
อืม
ยาสูบแอลกอฮอล์อะไรพวกอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เขาก็เรียกคัดออก
อืม คือ คัดออกไม่ใช่คัดเข้าใช่ไหม
คัดออก คัดออกคัดออกคัดทิ้งพูดง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกอย่างเช่นการประเมินความเสี่ยงแล้วว่าเฮ้ยมีประเด็น
โอเคคัดออกโอ้คัดทิ้งอ่า
ESG เกิดขึ้นนะอย่างเช่นมีบริษัทที่ทำให้เกิดมลภาวะอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเราประเมินแล้วมันมีความเสี่ยงต่อผลการดำเนินงานเราก็อาจจะ limit ก็คือลดความเสี่ยงจากปัจจัย ESG ก็อาจจะมีการ จำกัดการลงทุนนู่นนี่อะไรว่ากันไป
ไม่ให้เกินกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ นู่นนี่อะไรประมาณนั้นแล้วมันก็อาจจะมีในเรื่องของการที่อันนี้เป็นขา positive และคือพอเราประเมินแล้วเอ้ยบริษัทเนี้ยมันมีปัจจัย ESG ที่น่าจะสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นได้แล้วมันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมันดีขึ้นในระยะยาวได้เราก็เข้าไปเหมือนกับเขาเรียกว่าทำ active participate กับเขาก็คือเหมือนเราเข้าไปพูดคุยกับบริษัทว่าเราเห็นในประเด็นเกี่ยวข้องกับ ESG พวกนี้นะบริษัทน่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้จากมาตรฐานหรือสิ่งที่เราเคยเห็นมาในบริษัทอื่นที่เขาทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนจะทำให้
อืม
เหมือนมันดีไปด้วยกันจากทั้งในมุมที่บริษัทเขาดีขึ้นแล้วเราลงทุนกับเขามันก็ดีไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พอบริษัทเราทำหรือว่าอย่างในหลายๆบริษัททุกบลจ.ส่วนใหญ่ก็น่าจะทำกันนะฉะนั้นเนี้ยมันก็จะทำให้ได้
อืม
กองทุนที่ในบริษัทออกมาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน ESG โดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นของ
อืม อืม
KKPAM เราเองเนี่ยก็เราก็ทำกระบวนการแบบนี้เพราะฉะนั้นคือทุกกองทุนของเราเนี่ยมันก็คือเป็นเรียกว่ากองทุนที่มี ESG โดยทั่วไป
ค่ะ
นะคะอันนี้มันจะเป็นคลาสเป็นแบบประเภทหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
แล้วในวิธีการที่พี่กั้งพูดมาเนี่ยค่ะในแบบว่ามันมีกองทุนอะไรบ้างที่ใช้วิธีการในแต่ละอย่างที่พี่กั้งพูดมาเมื่อตะกี้อะค่ะเช่น screen out
โอเค ถ้า อ๋อโอเค
หรือการทำแบบเข้าไปพูดคุยกับบริษัทมีพี่กั้งพอจะมีตัวอย่างไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าพอมันไปทำอยู่ในกระบวนการลงทุนทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แยกออกมาได้ว่าเฉพาะกองทุนชื่อนี้ใช้เป็น screen out หรือการคัดออกหรือว่าเป็นแบบ เขาเรียกอะไร positive
ค่ะ
include อย่างเดียวแต่ว่ามียกตัวอย่างยกมาให้ว่าอย่างในต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่างพวกไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Vanguard เอง iShares หรือว่าพวกบลจ.ใหญ่ๆ JP Morgan Capital อะไรพวกเนี้ยก็คือเขาก็ใช้ ESG Integration เนี่ยเข้ามาแล้วก็เพราะฉะนั้นคือกองทุนเขาโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นกองทุน
ค่ะ
ESG โดยทั่วไปอยู่แล้วแต่นี้ถ้าถัดมาอย่างที่ใหม่บอกอยากรู้ว่า คนที่ทำแบบเข้มข้นเลยแล้วสามารถที่จะเหมือนติดธงปักธงได้ว่า
อืม
อันเนี้ยฉันเป็นแบบ
ตัวแม่
ESG พิเศษกว่าคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีอีก2แบบก็คือคนที่เขาทำเป็นแบบ thematics ไปเลยก็คืออันเนี้ยคุณจะต้องระบุไปเลยว่าคุณมีเป้าหมายที่อยากจะทำด้าน
อืม
ESG ให้ถึงเป้าอะไร
ด้านอะไรมีเป้าหมายอะไร target ยังไง
ใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างเช่นแบบฉันจะโฟกัส clean energy นะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือฉันก็จะเลือกแต่บริษัทที่มัน
อืม
ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ clean energy อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นธีม Clean Energy ของเขาไป
ใช่หรือว่าแบบพวกโซล่าหรือว่ามันก็จะมีอย่างของ iShares ที่เขาก็จะไปลงทุนในบริษัทที่เป็น Paris Aligned
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าบริษัทที่ ลงทุนแล้วก็ให้มันธุรกิจเนี่ยเขาทำไปแล้วเป้าหมายสอดคล้องกับ
Paris Agreement ค่ะ
Paris Agreement อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็น thematic
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกกันว่า impact
อืม
ก็คือการ ลงทุนในบริษัทที่เขามีวัตถุประสงค์ตั้งใจให้เกิด ผลกระทบเชิงบวกต่อปัจจัยทางด้าน ESG อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวก
อืม
Impact Investing ไปนะคะซึ่ง ก็จะมีอย่างของ Wellington
ค่ะ
Global Impact ซึ่งอันนี้ก็เป็นกองแม่ของ
ค่ะ
KKP Impact เรา
อืม
นะคะเป็นต้นหรือว่าอย่างคนที่ทำในเรื่อง Impact Investing เยอะก็จะเป็นพวก ธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ private equity อย่างเช่นพวก
อืม
Brookfield เป็นต้นนะคะถ้าอันนี้ในพูดถึงในระดับ
อืม
global
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า ในระดับของ KKPAM เราเนี่ยเรามีกองอะไรบ้างคะที่นักลงทุนเนี่ยจะตามไป CF ได้เกี่ยวกับเรื่อง
PCF โอเค
เรื่อง ESG เนี่ยแหละค่ะ
ได้ ก็อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปเนาะว่า KKPAM เราเนี่ยเราทำ ESG integration ก็คือเราเอาปัจจัย ESG เนี่ยเข้ามาใช้ในกระบวนการลงทุนตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราก็ทำอย่างที่บอกใหม่เลยว่าไอ้ที่ไม่ดีเราก็มีการคัดออก
อืม
ที่มีความเสี่ยงเราก็มีการ limit ความเสี่ยงแล้วก็มีการทำ active engagement ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกกองทุนของ KKPAM เราเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น general ESG ก็คือเป็นกอง ESG โดยทั่วไปอยู่แล้วเพราะเรามีการคำนึงถึง ESG ในทุกขั้นตอนอยู่แล้วนะคะถ้าจะให้ยกตัวอย่างโดยปกติเนี่ยก็ ยกมาให้ได้ในทุก asset class เลยทุกสินทรัพย์นะคะอย่างกองธง flagship ของเราน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือ KKP SGAA อันนี้คือเป็น
อืม
asset allocation คือมีทุกสินทรัพย์อยู่ในกองอยู่แล้ว
หุ้นไทยหุ้นโลกตราสารห่นี้ไทยตราสารหนี้โลก
ใช ตราสารหนี้ไทยตราสารหนี้โลก alternative ทางเลือกมีหมด
ทุกอันหมด
ใช่แล้วก็
มีการกระจายการลงทุนอย่างเหมาะสม
ใช่แล้วลูกค้าก็เลือกได้เลยตามความเสี่ยงที่รับได้นะคะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยมีให้เลือก4วง
ค่ะ อืม
นะคะเลือกไปได้เลย SGAA Series นะ
ซึ่งอันนี้มีการเอาเรื่อง ESG
ใช
มา
่
implement อยู่ข้างในนั้นทุกกอง
ใช่ค่ะในทุกกองแล้วก็ในทุกสินทรัพย์
อืม
ภายใต้กองที่เราลงทุนด้วยอยู่แล้วนะคะหรืออย่างเช่นถัดมาในทุก
ค่ะ
asset class ก็คือทุกสินทรัพย์จะหุ้นโลกอย่างเงี้ย KKP GNP นะคะที่ก็เป็น กองของ Capital เองเนี่ยที่บอกกองแม่เป็น Capital ที่ต่างประเทศเขาก็มี ESG integrate ในกระบวนการลงทุนทั้งหมดเหมือนกันนะ
อืม อืม ก่อนการเลือกหุ้นเขาก็ต้องดูว่าเอ้ยปัจจัยความยั่งยืนของหุ้นตัวนี้โอเคไหมก่อนที่จะลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกันนะคะอย่างของไทยเราอย่างของบลจ.เราเองเนี่ยหุ้นไทยกองKKP
อืม
Active Equity อย่างเงี้ยเราก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันก็คือในหุ้นแต่ละตัวที่เราจะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมีการประเมินในเรื่องปัจจัย ESG นะคะให้ scoring ออกมาในทำนองนี้เหมือนกันนะคะในเชิงของตราสารหนี้ก็เช่นกันนะคะ Active Fixed Income เราก็ดูกันหุ้นกู้เป็นรายตัวตัวเลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ และอย่าง
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีกองที่ได้ สิทธิพิเศษทางภาษีด้วยนะคะ
อ่ากำลังจะพูดอยู่พอดี่
ใช
ไทย ESG ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะก็ของบลจ.
ค่ะ
KKPAM เราเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นเรามีให้เลือกทั้งที่เป็นหุ้นและตราสารหนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ก็คือจะมี KKP EQ ไทย ESG กับ KKP GB ไทย
ใช่
ESG ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ดังมากสองกองนี้ดังมากค่ะ มันมีกองที่แบบว่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่ก้างพูดเลย
ESG ตัวแม่
เออตัวแม่ Impact อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ก็เป็น KKP G Impact
Impact
นะคะก็คือย่อมาจากKKP Global Impact นะคะอันนี้เป็นกองที่ไปลงทุนในกองแม่ที่ต่างประเทศนะคะก็คือ Wellington Global Impact
ค่ะ
อันนี้เป็น แบบ hedge คือป้องกันค่าเงิน
อืม
ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าโอเคเรารู้แล้วเนี่ยว่ากองในของ KKPAM เนี่ยมี
มีเยอะแยะเลย
ESG เนี่ยเยอะเยอะแยะมากมายถ้าเกิดว่าชาวช่องของเราเนี่ยอยากที่จะจัด
มากมาย ใช่ ช่อง
portfolio
อ่าฮะ
มีเงินอยู่ 100%เนี่ยอยากจะจัดพอร์ตให้มันสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเพื่อความยั่งยืนเพราะว่าการลงทุนมันต้องพิจารณาเรื่องปัจจัยความยั่งยืนด้วยค่ะพี่กั้ง
โอเค อืมอืม อ่าอ่าค่ะ
พอจะมีคำแนะนำอะไรให้กับแบบว่าลูกค้าชาวช่องของเราบ้างคะ
อืมอืม ได้เลยก็จริงๆวิธีการจัดพอร์ตเนาะการจัดพอร์ตการลงทุนให้ดีเนี่ยมันก็คือเน้นการกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆสินทรัพย์แล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าทุกกองเราอ่ะเป็นESG อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้จัดโดยวิธีการเขาเรียกว่า
อืม
core satellite ก็คือเราจะมีพอร์ตกองทุนหลัก
ค่ะ อืม
1ส่วนซึ่งควรจะเป็นส่วนใหญ่ของพอร์ตอาจจะสัก 70-80% นะคะ กอง core เนี่ยหลักๆก็คืออยากจะแนะนำให้เป็นกองที่มันเป็น asset allocation ก็คือใน
ค่ะ
SGAA series นี่แหละเพราะว่ามันมีการกระจายการลงทุนในทุกสินทรัพย์ให้อยู่แหละ
อืม ในทุกสินทรัพย์อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
บางปีสินทรัพย์ตัวนั้นขึ้นสินทรัพย์ตัวนี้ลงมันก็เหมือนแบบ
ใช่
เฉลี่ยความเสี่ยงกันไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คือ ถูก ใช่ค่ะคือ โลกสวยที่ทุกคนอยากเห็นก็คือขึ้นไปด้วยกันหมด
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงโลกแห่งความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปพร้อมๆกันทั้งหมดได้ทุกๆปีมันอาจจะมีปีที่มันบวกทุกอย่างแต่ว่ามันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีปีที่อันนี้ขึ้นอันนี้ลงเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการกระจายสินทรัพย์เนี่ยพอร์ตมันก็จะมีความผันผวนน้อยต้องใช้คำนี้มันอาจจะไม่ใช่ว่าดีที่สุดแต่มันจะผันผวนน้อยหน่อยนะคะแล้วก็ไปเลือกเอาตามความเสี่ยงของลูกค้าแต่ละท่านที่อยากจะรับได้ชอบซิ่งหน่อยก็เลือกแบบ
ขึ้นไป
SGAA Extra
ค่ะ
ถ้าแบบ หัวใจอ่อนแอไม่อยากตื่นเต้นมากก็อาจจะไปเลือกทางแบบ SGAA Light อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าส่วนใหญ่กลางๆก็คือเป็น SGAA วงกลางอันนี้อาจจะ core port เนี่ยมันก็ควรจะมีสัก 70-80% ประมาณนี้นะคะแล้วที่เหลืออีกส่วนหนึ่งที่เป็น satellite หรือส่วนเสริมเราก็ไปเสริมเอาตาม แต่ละกองที่เราอาจจะมีวัตถุประสงค์เฉพาะยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราเฮ้ยอยากลดภาษีด้วยรักโลกด้วยก็เมื่อกี้ที่คุยกันนะคะ
อืม ไทย ESG ทั้งหลาย
ไทย ESG ทั้งหลายจะเลือกเป็นหุ้นหรือจะตราสารหนี้ก็ได้ใส่เข้าไปนะคะลดภาษีด้วยแล้วก็ เพิ่มพอร์ตในส่วนที่มันเป็นเฉพาะสินทรัพย์เข้าไปนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใหม่อยากจะลงทุนหุ้นต่างประเทศที่สร้าง Impact จริงๆ
ก็คือใส่ GC G Impact ใช่ค่ะใส่
G Impact
G Impact H เข้าไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
โอเค ค่ะ พอร์ตมันก็จะกลมกล่อมแล้วก็เฮ้ยมีการผนวกเรื่อง ESG ปัจจัยด้านความยั่งยืนจริงๆ
ใช่อย่างเด่นชัด ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
นั่นแหละค่ะ
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่กั้งมากเลยมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการจัดพอร์ตที่รู้สึกว่าเอ้ยเราได้พอร์ตที่แบบเป็นเรื่องของความยั่งยืนจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ตอนนี้คือการลงทุนในพอร์ตที่อยู่ในมือตอนนี้เนี่ยมันก็จะมันมีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะโลกดีกำไรดี
ใช่ กำไร ค่ะอย่าลืมไป
ค่ะ
CF ด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะก็อยากจะบอกว่าได้รับความรู้ที่ดีมากๆเลยทุกซีรีส์ที่ผ่านมา ESG โลกดีกำไรดีตั้งแต่พูดถึงเรื่อง Environment Social Governance และวันนี้นะคะที่พี่กั้งมาจบท้ายด้วยการจัด portfolio เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า ผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่ณตอนนี้จะต้องได้รับความรู้กลับไปเยอะๆเลยค่ะก็ยังไงวันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile